สวัสดีครับเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะนำเรียนเกี่ยวกับว่าบ้านเราเนี่ย เมื่อเวลาอยู่ในเมืองเนี่ยโอกาสที่จะมีเนื้อที่ปลูกต้นไม้อะไรนี่มันหมดแล้วครับ มันก็จะมีที่จำกัด ผมก็เลยมีความคิดว่าที่จำกัดเนี่ยเราก็จะปลูกตะบองเพชร นะฮะ ผมก็จะเพาะพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะฮะแต่ก็ต้องใช้ความเพียรไปเพราะต้องหมั่นดูมันเพราะพวกนี้ก็จะไม่ชอบน้ำชอบแดดไล่ๆอาทิตย์หนึ่งก็รดน้ำ2 ครั้งนะฮะ เมื่อเวลาเราทำขึ้นมาเยอะๆก็มีรายได้ครับที่ที่เห็นเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะ ที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยครับ สามารถทำเงินได้ นะฮะนี่ผมเอาขายไปเยอะแล้วครับ ขายไป20 กว่ากระถางแล้ว ที่เหลือจำนวนไม่มากหรอกครับอันนี้ นะอย่างที่มันแตกอย่างเงี้ยก็ขายได้100 กว่าบาท แต่อย่างต้นนี้หายากหน่อยก็250 บาท นี่อย่างเนี้ย180 บาท200 บาทมีคนซื้อไปครับ นะฮะ ก็เนี่ยฮะมันก็มีรายได้นะฮะทำให้เรามีรายได้นะฮะ อย่างต้นเนี้ย ก็จะหายากหน่อย เป็นตะบองเพชร ที่สวยนะฮะ นี่อย่างนี้กลุ่มตัวเนี้ยเนี่ยก็หามีคนสั่งเราก็ ให้ฮะ ขายไปเลยนะฮะก็เพาะขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ อันนี้ก็เริ่มเพาะใหม่ เมื่อมันเพาะแล้วก็จะแตก นะฮะ ก็มีรายได้พอสมควรสำหรับเนื้อที่เล็กๆนะฮะ ผมปลูกยาวเลยในล็อกนั้นนี่เราขายไปหมดแล้ว นะฮะก็จะเหลือแค่ส่วนไม่เยอะแล้วครับ แล้วก็จะมาเรียงไปเรื่อยเพราะที่มันแคบเราเดินผ่านมาก็ ให้มันเป็นรายได้ ขึ้นมาย่อยๆ ก็ยังดีกว่าที่เราปล่อยที่ว่างๆนะฮะ และการดูแลพวกกระบองเพชรนี่ดูแลง่ายครับ มันไม่เหมือนไม้ดอกหรือไม้อะไรนะฮะ คือมันโดยธรรมชาติของมัน และตะบองเพชรรุ่นนี้เป็นตะบองเพชรที่เลี้ยงง่าย อดทนมากครับรุ่นนี้ นะฮะ ทนมากครับ ผมทดลองมาหลายพันแล้วผมก็มาจบที่พันธุ์พวกชุดนี้แหละครับ2 ชนิดเนี่ยครับที่ว่าที่เราสนใจมากครับ ก็ทำรายได้พอสมควรครับไม่มากมาย แต่ก็พอมีรายได้ขึ้นมาเสริม บ้าง ตามเวลาที่เราดูแลแล้วก็ลงทุนนะครับในเนื้อที่จำกัดนะครับผมสวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ